พายุเฮอริเคน เมลิสซากำลังมาแรง ทางการจาเมกาเร่งอพยพประชาชนคาดเป็นพายุรุนแรงที่สุดในปี 2568 คุณพร้อมรับมือกับพายุที่อาจเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์หรือยัง พายุเฮอริเคน เมลิสซาพร้อมพัดขึ้นฝั่งจาเมกาวันนี้ด้วยความรุนแรงระดับ 5 ที่สุดของระบบการจัดอันดับพายุทางการจาเมกาเร่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงและเตรียมพร้อมรับมือกับฝนตกหนักลมกระโชกแรงและน้ำท่วมที่อาจเกิดขึ้น แต่ที่น่ากังวลคือพายุครั้งนี้มีศักยภาพที่จะเป็นพายุเฮอริเคนที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของจาเมกา นับตั้งแต่เริ่มมีการบันทึกข้อมูลในปี 2394 ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลมาก โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงความพร้อมของประชาชนและระบบสาธารณูปโภคในการรับมือกับภัยพิบัติระดับนี้ แล้วทำไมพายุครั้งนี้จึงรุนแรงถึงขนาดนี้ ตามข้อมูลจากศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติสหรัฐเมลิสซา มีกำหนดขึ้นฝั่งจาเมกาในช่วงเช้าวันอังคารตามเวลาท้องถิ่นด้วยความเร็วลมสูงสุดถึงประมาณ 282 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นความเร็วที่สูงมากและเคลื่อนตัวช้าเพียง 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้เสี่ยงเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มในหลายพื้นที่ นางดานามอริสดิกสันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า นี่คือพายุที่จาเมกาไม่เคยเผชิญมาก่อนด้วยปริมาณฝนที่ตกตลอดทั้งเดือนตุลาคมทำให้พื้นดินอิ่มน้ำแล้ว และฝนที่กำลังจะตกอีกจะทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่และดินถล่มในเขตภูเขา ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลมาก แต่ที่น่าสนใจคือทำไมรัฐบาลจาเมกาถึงตัดสินใจอพยพประชาชนอย่างรวดเร็ว รัฐบาลจาเมกานำโดยนายกรัฐมนตรีแอนดรูว์โฮเนสได้ออกคำสั่งอพยพประชาชนในหลายชุมชนเสี่ยงทั่วเกาะและเปิดศูนย์พักพิงกว่า 881 แห่งทั่วประเทศ พร้อมใช้รถโรงเรียนช่วยขนย้ายผู้สูงอายุและผู้พิการออกจากพื้นที่เสี่ยง ซึ่งเป็นการดำเนินการที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ แต่คำถามที่น่าสนใจคือหลังจากพายุครั้งนี้ผ่านไปจาเมกาจะฟื้นฟูประเทศได้อย่างไร และเราสามารถเรียนรู้อะไรจากการรับมือกับภัยพิบัติครั้งนี้ขอให้ทุกคนอยู่ระมัดระวังและติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดเพื่อความปลอดภัยของตนเองและครอบครัว